ครับส่งง่านซ่อมลูกค้านะครับ หลังจากซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเกจเจแปนนะครับไม่ทราบยี่ห้อว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ไม่มีโลโก้ เป็นสูบดึงบนนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้หัวจุกเหมือนเดิมนะครับ แทนการใช้สายเพราะว่าทดสอบแรงดันสูบว่าจะได้ที่เท่าไหร่ ก็สาเหตุหลักๆที่เจอก็คือ หัวสูบครับที่มากับสูบนะครับเนี่ย ไม่ทราบว่ามันเป็นที่ หัวสูบหรือเป็นที่ซุปเปอร์ลีนนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่ไปให้ เป็นแบบหัวแฉกนะครับ แล้วก็โอลิง ข้างในนะครับ สปริงกันย้อนนะครับ สปริงกันย้อนนี้มันกดแรงไปนะครับ มันทำให้วาล์วมันเปิด แล้วก็ เหมือนมันดึงไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดโอลิงข้างในนะครับ 3-4 ตัว เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่า หลังจากซ่อมแล้วทำแรงดันสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับ ครับจะทำการทดสอบสูบนะครับ ว่าทำแรงดัน สูงสุดได้ที่เท่าไหร่หลังจากซ่อมนะครับ ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 5,400 นะครับ 5,400 PSI นะครับ หลังจากซ่อมไปแล้ว ปล่อยลงหมดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ